สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ เดือนมิถุนายนนี้คนลัคนาราศีเมษมากับดวงเลยนะคะ เดือนมิถุนายนนี้มีดาวได้ตำแหน่งราชาโชคทั้งหมดสามดวง ก็คือดาวพฤหัส ดาวศุกร์ และพระอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่ให้คุณต่อดวงชะตาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีดาวพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตรในช่วงครึ่งเดือนหลังอีกด้วย เป็นเดือนที่คนราศีเมษเนี่ยเฮงปังแล้วก็ดังสุดๆเลยนะคะ ต่อให้ในเดือนมิถุนายนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวจะได้ตำแหน่งนิจก็ยังฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ เดือนมิถุนายนนี้การงานดีการเงินสะพัดนะคะ รายได้ดีกำไรดีด้วย มีโอกาสได้ลาภลอยทางการงานการเงิน มีโอกาสได้งานพิเศษ ได้เงินพิเศษ ได้กำไรพิเศษเข้ามา แล้วก็เดือนมิยอนี้นอกจากการงานที่เด่นมากแล้ว ก็ยังมีดวงผู้ประทับสนับสนุนอีกอย่างหนึ่งที่ดีมาก ดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งราชาโชคที่จรมาทับลัคนา และดาวคู่มิตร อย่างดาวอังคารและดาวศุกร์ที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคในภพพันธุ และจะอยู่ที่ภพพันธุไปตลอดทั้งเดือน ทำให้เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ มีผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิดให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือดูแลดี คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานก็ให้ความร่วมมือดี ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดทั้งที่ติดต่อกันอยู่เป็นประจำ และที่นานๆติดต่อกันที แนะนำโอกาสที่ดีทางการงานการเงิน แนะนำโอกาสสร้างเงินสร้างกำไรเข้ามาให้ แล้วก็มีโอกาสได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดี ได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือดูแลส่งเสริมความก้าวหน้า มีโอกาสได้งานได้เงินได้กำไรเข้ามาอย่างไม่คาดคิด หรือได้มาง่ายกว่าที่คิด เรียกว่ามีโอกาสได้ลาภลอยทั้งทางการงานการเงินเลยล่ะค่ะ มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการ คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน สมหวังดังใจ มีโอกาสดีให้ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือน และเดือนมิถุนายนนี้พระอาทิตย์และดาวพุธดาวคู่ประชาสัมพันธ์ได้ตำแหน่งที่ดีตลอดทั้งเดือนนะคะ ทำให้เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสดีจากการตลาด การประชาสัมพันธ์ การติดต่อเจรจาค้าขาย สานสัมพันธ์กับผู้คน การตลาดและมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ขอให้ดูแลลูกค้าให้เหมือนญาติสนิท แล้วจะมีโอกาสที่ดีทางการงานเข้ามามากขึ้น ช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์จรเข้าสู่ภพสหัสชะได้ตำแหน่งราชาโชคทำให้การงานโดดเด่นนะคะ ชื่อเสียงดีเครดิตดี มีคนเชื่อถือ มีคนนับหน้าถือตา โด่งดังโดดเด่นในสายงานในวงสังคมรอบตัว มีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บริหาร ผู้มีอำนาจหน้าที่ตัดสินใจในสายงาน ก็ทำให้มีโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ ครึ่งเดือนหลังดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตรในภพสหัสชะบ้านเดิมของตัวเอง ทำให้มีลาภทรัพย์จากการติดต่อสื่อสาร เจรจาค้าขาย จัดเป็นช่วงที่เหมาะมากในการพูดคุยเจรจาต่อรอง ทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆ จะติดต่อการงาน เซ็นสัญญาในเรื่องต่างๆ ก็มีผลสำเร็จที่ดีเป็นที่น่าพอใจ คนทำธุรกิจทำการค้า ก็ขอให้เน้นการตลาด เน้นการประชาสัมพันธ์ เน้นบริการที่ดีนะคะ จะทำให้มีผลกำไรที่ดีเข้ามา ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ถ้าได้เดินทางบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการท่องเที่ยว ก็จะทำให้มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามานะคะ และเดือนมิถุนายนนี้ก็ยังมีโอกาสดีจากงานเก่า โครงการเก่า มีโอกาสได้งานได้กลับมาร่วมมือทำงานกับคู่ค้าคู่สัญญาเก่าอีกครั้ง มีโอกาสได้งานได้ลูกค้าจากต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสดีจากทรัพย์สินอสังหาบ้านที่ดินสมบัติเก่าของเก่าของสะสมที่มีอยู่ในมือ อะไรที่เป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ มีเฉพาะในท้องถิ่น ความแปลก ความเก๋ ความลึกลับต่างๆ ที่สามารถเอามาดึงดูดความสนใจได้ ก็ขอให้เอามาปรับใช้นะคะ เอามาต่อยอด จะทำให้มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเพิ่มขึ้น เดือนมิถุนายนนี้การเงินยังไม่นิ่งนะคะ ยังมีความผันผวน ภาระเยอะทั้งในเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัว ก็ขอให้วางแผนการเงินให้ดี บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี ระวังจะมีอุบัติเหตุทางการเงิน มีเหตุฉุกเฉินให้ต้องใช้เงิน หรือมีเหตุให้เสียเงินโดยใช่เหตุ หรือโดยไม่คาดคิด ครึ่งเดือนแรกก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ เช็คข้อมูลอ่านรายละเอียดให้ดีด้วย ระวังเรื่องของการเซ็นค้ำประกันต่างๆ ระวังจะมีความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องของการหมุนเงิน หรือเรื่องของภาระการเงินเข้ามาได้ ช่วงอาทิตย์ที่สองก็ขอให้ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ระวังจะมีเรื่องเสียเงินเสียหาย หรือเสียรู้เพศตรงข้ามเอาไว้บ้างนะคะ แล้วก็เดือนมิถุนายนนี้ดวงดีมากๆ เฮงปังดังสุดๆไปเลยค่ะ มีโอกาสดีให้เก็บเกี่ยวเยอะมาก ขอแค่วางแผนการเงินให้รอบคอบ บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี เน้นความชัวร์เน้นความมั่นคงไว้ก่อน เดือนมิถุนายนนี้ คนราศีเมษก็มีแต่จะก้าวหน้าขึ้น มั่นคงมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเงิน การเงินของคนราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้ การเงินดีนะคะ โชคลาภเด่นมาก ลาภดีทรัพย์ดี การเงินสะพัดรายได้ดี กำไรดี มีโอกาสให้รับทรัพย์ทำกำไร ได้ลาภลอย ได้งานพิเศษ ได้เงินพิเศษเข้ามา มีโอกาสดีให้ทำกำไรอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือน ดวงลาภลอยก็ดูดีมีให้ลุ้น เดือนมิถุนายนนี้คนราศีเมษมากับดวงนะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคในภพพันธุ ร่วมราศีกับดาวอังคารดาวคู่มิตร ทำให้การเงินมีความเข้มแข็งมั่นคงดีมาก มีคนอุปถัมภ์สนับสนุน ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน ถ้าไม่ได้มาเป็นตัวเงินโดยตรง ก็จะเป็นโอกาสดีในการสร้างเงินสร้างกำไรนะคะ ที่อาจจะลอยมาแบบไม่คาดคิด หรือได้มาแบบง่ายกว่าที่คิด เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่หยิบจับทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานปัจจุบันที่ทำอยู่ การริเริ่มงานใหม่ โครงการใหม่ หรือการเอาทรัพย์สินสมบัติเก่าของมีค่าที่มีอยู่ในมือ เอามาปรับปรุงเพิ่มมูลค่า สร้างงานสร้างเงิน หรือจะเอางานเก่าโครงการเก่ากลับมาทำใหม่ ปรับปรุงใหม่ หรือเอามาต่อยอด ก็มีโอกาสที่ดีด้วยกันทั้งหมดนะคะ เดือนมิถุนายนยังเป็นเดือนที่มีโอกาสดีจากซอฟต์พาวเวอร์นะคะ อะไรที่เอามาใช้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ก็ขอให้เอามาปรับใช้ จะทำให้มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้นได้ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีโอกาสดีจากต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสได้งานได้ลูกค้าจากต่างถิ่นต่างแดน ญาติมิตรคนใกล้ชิดทางที่ติดต่อกันอยู่เป็นประจำ และที่ห่างหายไปนาน จะแนะนำโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามาให้ เดือนมิถุนายนนี้ฟ้าเปิดทางให้แล้วนะคะ ดวงดาวหนุนส่งมากๆ มีงานมีโครงการอะไร มีไอเดียอะไร ขอให้ลงมือทำให้เต็มที่ เน้นการบอกกล่าว เน้นการตลาด ติดต่อสานสัมพันธ์กับผู้คนให้มากเข้าไว้ เดือนมิถุนายนนี้โชคทางการงานการเงิน มาจากญาติ หรือคนที่สนิทคุ้นเคยเหมือนญาติพี่น้องนะคะ การสื่อสารที่ดี มนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในเดือนมิถุนายน ขอให้ดูแลลูกค้าให้เหมือนญาติสนิท แล้วการเงินก็จะไหลมาเทมา มีรายรับนับไม่ไหวเองค่ะ เพียงแต่เดือนมิถุนายนนี้การเงินยังไม่นิ่งนะคะ ยังมีความผันผวนอยู่ ก็ขอให้ดูแลบริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี ครึ่งเดือนแรกรายจ่ายจะเยอะกว่าครึ่งเดือนหลังนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวด้วย การงานยังคงมีต้นทุนสูงอยู่ ภาระเยอะ ก็ขอให้วางแผนการเงินให้ดี ตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ รอบด้าน แล้วก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ระวังจะตัดสินใจผิดพลาด มีอุบัติเหตุทางการเงิน ทำให้เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุ หรือเสียเงินเกินความจำเป็นนะคะ ครึ่งเดือนแรกก็ขอให้รอบคอบเรื่องการเซ็นสัญญาต่างๆ โดยเฉพาะสัญญาค้ำประกัน หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนเลยนะคะ จะดีที่สุด ช่วงอาทิตย์ที่สอง ระวังจะเสียเงินเสียหาย หรือเสียรู้เพศตรงข้ามไว้บ้าง แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงการให้ใครยืมเงิน เพราะว่าจะได้คืนยากนะคะ ช่วงนี้ เดือนมิถุนายนก็ขอให้บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดี รอบคอบให้มาก แล้วการเงินของคุณก็มีแต่จะดียิ่งขึ้น มั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของโชคลาภ คนราศีเมษเดือนมิถุนายนนี้ โชคลาภจัดเต็มนะคะ มีดาวราชาโชคสามดวง โชคลาภเด่นมาก ดวงผู้อุปถัมภ์เนี่ยดีเลิศ มีโชคลาภในเรื่องของการงานการเงิน มีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอย ได้เงินพิเศษ ได้งานพิเศษ ได้รายได้พิเศษเข้ามา มีโชคลาภจากญาติมิตรคนใกล้ชิดทั้งในเรื่องของการงานการเงิน มีโอกาสได้งานได้เงินเข้ามาแบบง่ายเหนือความคาดหมาย ดวงลาภลอยก็ดูดีมีให้ลุ้น แต่เดือนมิถุนายนนี้ภาระเยอะ การเงินยังไม่นิ่งนะคะ เน้นเสี่ยงโชคเพื่อความสนุกสนานก่อนดีกว่า ได้มาแล้วก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วย เงินทองจะได้ไหลมาเทมานะคะ สุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไฟช็อต ไฟดูด ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก เวลาขับรถก็อย่าลืมดูความร้อนกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกขอให้ระวังกันให้มากสักหน่อย ช่วงอาทิตย์ที่สองของเดือนประมาณ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายน ขับรถก็อย่าใจร้อนนะคะ ระวังอุบัติเหตุจากรถยนต์การเดินทางของมีคมเอาไว้บ้าง ในเรื่องของสุขภาพช่วงครึ่งเดือนแรกระวังโรคจากความร้อน ความเครียด ไข้หวัดลมแดด ไมเกรน ความดัน ระวังจะเจ็บป่วยกระทันหัน หรือหาสาเหตุยากเอาไว้บ้าง ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ ระวังเรื่องของอาหารการกิน อาหารเป็นพิษ แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ เครื่องดองของเมาทั้งหลายแหล่ หลีกเลี่ยงอบายมุขสถานที่อโคจร ระวังจะเป็นต้นเหตุของความเจ็บป่วยเดือดร้อนได้ ในเรื่องของความรัก เดือนมิถุนายนนี้ดวงความรักดูดีใช้ได้นะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนดีเจอคนถูกใจที่ช่วยดูแลช่วยเหลือสนับสนุนให้การงานก้าวหน้า ถ้าเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง วุฒิภาวะสูง หน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดีจะถูกโฉลกมากเลยล่ะค่ะ แต่ก็ขอให้เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดีก่อนนะคะ ระวังจะเจอคนโสดไม่จริงเข้าได้ โดยเฉพาะในช่วงอาทิตย์ที่สองของเดือน ประมาณวันที่ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายน ระวังจะเสียเงินเสียหาย เสียรูเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง ส่วนคนไม่โสด เดือนมิถุนายนนี้บรรยากาศในบ้านดูดีนะคะ มีความห่วงใย มีความเอื้ออาทร ช่วยเหลือดูแลกันดี มีโอกาสได้ของขวัญ ของฝาก ได้ของถูกใจจากคนที่บ้านด้วย ถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์ดียาวตลอดทั้งเดือน ก็ขอให้เอาใจใส่ดูแลกันให้ดี เอาใจเขามาใส่ใจเรา เปิดใจพูดคุย รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายด้วย ช่วงอาทิตย์ที่สองของเดือน ระวังจะมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการเงิน หรือมีคนนอกมายุแหย่ ทำให้ผิดใจกันได้ เดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้คนลัคนาราศีเมษมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆ มีความสุขกายสบายใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ